สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้องปายสุผู้สุคนค่ะ คึดฮอดกันบ่น้อค่ะ บ่ได้เห็นคลิปหลายคลิปหลายดนเลยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ยายศรีสิมีของเผ็ดๆมาฝากเด้อค่ะ นั่นก็คือบักพริกค่ะ บักพริก 2 กิโลค่ะ ซื้อมาค่ะ นี่ค่ะ สิกินให้เบิ่งค่ะ บ่กินดอกค่ะ เนี่ย ซื้อมาแล้วก็สิมาเด็ดไว้ ไว้แต่กินทั้งปีค่ะ 2 กิโลนี่ค่ะ ซื้อมานำน้องจากที่ทำงานค่ะ ซื้อมา 2 กิโลค่ะ พริก 2 กิโลแล้วนะคะ มาจ้ะ มาเด็ดซอยยายศรีเนี่ยค่ะ สะออนบ่นี่ พริกเฮา พริก 2 กิโลค่ะ ไว้ถ้ากินนะคะ ทั้งปีนะคะ ซื้อมาโลละ 10 เหรียญค่ะ 10 ยูโรค่ะ เอาก็ไปกินทั้งปีเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ คลิปบักพริกค่ะ บักพริก กินของเผ็ดๆนะคะ กินพริก 2 กิโลนี่ค่ะ กินพริก 2 กิโลค่ะ กินบักพริก 2 กิโลนะคะ งามบ่ค่ะ สี เห็นบ่ เลือกไว้แล้วค่ะ แยกไว้ อันนี้สีแดง สีเขียวเนาะค่ะ แต่ว่าอยากซิมเด้เนาะ ซิมเบิ่งบ่ ก็สิเผ็ดนั่นแหละเนาะ ลองซิมเบิ่งบ่คะ ซิมเบิ่งอะ เผ็ดบ่ เผ็ดเนาะค่ะ เผ็ด เขียวๆสิเผ็ดเด้อจ้านี่ นี่มาบ่เผ็ดเด้อ เผ็ดดีเด้ ซิมให้เบิ่งหน่อยเด้อจ้ะ มาจ้ะ มาเด็ดซอยยายศรีแหน่ค่ะ คึดฮอดกันบ่น้อ เบิ่งเด็ดบักพริกไว้เนาะจ้ะเนาะ เด็ดแล้วก็สิล้าง ล้างแล้วก็สิเข้าช่องแข็งไว้เนาะค่ะ เนาะจ้ะ บ่ได้เห็นหน้าเห็นหนวดกันโดนแล้วเนาะค่ะพี่น้อง คึดฮอดกันบ่เนาะค่ะ ยายศรีคึดฮอดพี่น้องเด้อค่ะเด้อ เห็นหน้าบ่ล่ะ กินได้ทั้งปีค่ะนี่ 2 กิโลนี่ค่ะ ที่จริงมีหลายกว่านี้เด้อค่ะ ปีนี้ซื้อไว้ 4 กิโลค่ะ ปีนี้ พอแล้วค่ะ พริก 4 กิโล เผ็ดอยู่เด้อค่ะเด้อ เมื่อกี้นี่ซิมไปเผ็ดอยู่เด้ ไผสิมาซิมบักพริกมาเด้อค่ะเด้อ ใครจะชิมพริกมาเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะบักพริก เผ็ดอยู่เด้ นี่แหละค่ะ กินบักพริก2 กิโลค่ะ พริกเรา พริก2 กิโลนะคะ อันนี้เด็ดไว้ได้โดนเติบไปเลยค่ะนี่ เด็ดไว้จังซี่ล่ะค่ะ เด็ดแล้วก็จะไปล้างเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะ ผู้ใดสิมากินบักพริกกับยายศรีค่ะ มาเด้อ กินบักพริก2 กิโลนำกันค่ะ สะออนบ่ค่ะนี่แดงจึ่งขึ่งเขียวกับเขียว แต่เขียวแต่เผ็ดนะคะ กินกับแหนมเนาะพี่น้องคือสิแซ่บกับส้มปลาน้อยไหมจังซี่ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดไหมคะแม่จังซี่ สีแดงสดใสเลย นี่ค่ะ งามบ่คะ เอาซิมอีกจักหน่วยกันเนาะค่ะเนาะ เหี่ยมื้อล่ะ นี่ค่ะ ซิมเบิ่งเนาะ ซิมบักพริก โอเคเนาะค่ะเนาะ เอาสั้นๆบ่เอาโดนเนาะค่ะเนาะ จังไดกะ มักกะกดไลค์บ่มักกะกดไลค์ให้เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะจังซี่แหละเนาะค่ะ กินบักพริก2 กิโลค่ะ ได้กะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับตะไคร้ใบบักกูดให้ยายศรีเมียฝรั่งรวยๆด้วยค่ะ บักพริกค่ะ กินบักพริก2 กิโลนะคะ บ๊ายบายค่ะ